ไหมเปิดเพลงสักหน่อยสิ
เนี่ย
เฮ้ยพี่แตงละมุน มีความละมุน
ชุดส่งหน้า
หน้าส่ง
<laughs>
<laughs> หน้าส่ง
ชุดส่งหน้า
เออเป็นไง
อ๋อคุณผู้ชมจริงนะ
ชุดมาส่งเราได้จริง
เนี่ย แล้วมันทำให้เราผ่องขึ้น
ค่ะ
ดูสว่างขึ้น
เนาะ
นะคะดูมีออร่าขึ้นเขาเป็นทองที่ต้องใช้คำว่า
เออ
ไม่ใช่ทองจ๋านะเบลลี่มันเป็นมีความเป็นทองครีม
ครีมแบบคาราเมลเบาๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
แอบจามนิดนึง
แอบแพ้เกสรดอกไม้เหรอคะอยู่ข้างหลังเกสรดอกไม้
หลังแพ้เกสรดอกไม้สดแพ้ดอกไม้สด
ละมุนมากพี่แตงสีเนี้ย
อุ้ยตัวนี้สวยคุณผู้ชม
เหลือตัวเดียวแล้วด้วยค่ะ
น่าแต่ว่าเขาเก๋เนาะ เนี่ยค่ะผู้ชม เย็บเข้า เย็บออกนะคะสลับกันไปรอบตัวตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวถูกไหมจ๊ะ หมดแล้วคือโซเอานะคะเย็บเข้าเย็บออกนี่คุณผู้ชมและแต่งว่าน่ารักเนี่ยเย็บเข้าเย็บออกทำให้ทรงของเขาไม่ดูบานถ้าสมมตินะเป็นพลีทที่ก็มีอ่านกันอัดทั่วไปอ่ะถ้าเขาอัดในแนวตรงอะค่ะอัดในแนวตรงอัดในแนวเฉียงอะมันจะทำให้ตัวเราบวมพลีทบางตัวเคยใส่ไหมคะตัวเราบวมแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขามีการอัดและตีเกล็ดแล้วเขาทำวางแนวเฉียงทำให้ตัวเราอะดูมีทรวดทรงขึ้นไม่บวมอุ้ยตัวนี้อยากให้ได้ไปจังเลยอะสวยจังหนึ่งตัวเท่านั้นหมดแล้วคือโซเอานะจ๊ะตัวสุดท้ายแล้วสีสวยมาก เนี่ยค่ะแต่งให้ดูแตงเป็นตัวแทนของผิวสีแทนนะคะแต่ใส่ตัวนี้แล้วขึ้นผิวมากนั่นหมายความว่าถ้าคุณลูกค้าขาวอยู่แล้วผิวขาวเหลืองใส่สวยอยู่แล้วค่ะผิวคล้ำสีนี้ใส่รอด ผิวคล้ำผิวแทนใส่รอดแน่นอนแล้วมากับสร้อยแบบนี้ก็ได้ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะใส่คู่กับอ c เซสซอรี่อะไรดีก็เป็นสร้อยคอแบบนี้ก็ได้ เนี่ยเธออย่ามาเทียบชั้นกับฉัน มันเทียบกันไม่ได้
คนละงานเลยอ่ะ
เทียบกันไม่ได้
มาดามแบบคุณผู้ชมดูสิ อันนี้1,700ก็ตามรุ่น
ตาม อันนี้เป็นงานเดรส
อ่ะ งานเดรสอันนี้แบบ
คุณผู้ชมคนเรานะในบางบุคลิกในบางวันเราก็มีงานที่แบบว่า ไม่ได้เป็นพิเศษอะไรมากมายนะคะไปกินข้าวนอกบ้านนะคะก็จะเป็นชุดนี้
แต่ก็ต้องสวยนะก็ต้องดูแบบดูคุณนาย
ก็ต้องสวยแต่ในบางวันที่เราจะต้องออกงานเป็นเรื่องเป็นราวแต่เชียร์ชุดนี้นะชุดนี้ออกงานเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ไม่มีใครคิดว่าคุณซื้อมา 2,700 เอาจริง
ไงก็ดูแบบไปตัดมาหรือไปซื้อนั่นก็ตั้งหลักเกือบหมื่นเนาะ
แต่ต้องไปซื้อแบบงานแบรนด์อะไรแพงๆมา
ก็จะแบบเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมสวยเนาะสีเทานี่สวยจริงนะเนี่ยพี่แตง
จริง เนี่ย สีเทาสวย
สีเทาสวย
แล้วก็อัดลายใหม่ๆบางคนบอกว่าพลีทฉันมีแล้วลายเดิมๆแต่พลีท2ตัวนี้เป็นพลีทการอัดลายใหม่ๆการวางลายการวาง
ค่ะ
pattern ใหม่ๆมาฝากคุณลูกค้าจะไม่ใช่
ค่ะ
pattern เดิมๆที่เราเคยเห็นกัน
ใช่จะไม่ใช่เป็นแบบอัดพีเส้นตรง
ค่ะ
ธรรมดามันจะมีลวดลายเสริมเข้ามาแล้วก็เทคนิคการตัดต่อค่ะเนาะทำเป็นเละแต่เนี้ยมันทำต่อกันเข้าไปเนาะ
ใช่
เล็กเสร็จไปกว้างตรงแขน
ไม่ได้เป็นการเย็บตัดต่อนะคุณผู้ชมตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
1,790 บาทนะคะ
ค่ะให้แบบตัว อะไรอะเข็มกัดไปด้วย
เข็มกัดดูได้หลายที่นะกัด
เมื่อกี้กัดตรงนี้
อ่ะ
เมื่อกี้กัดตรงนี้
ได้หมด
มาตรงนี้เห็นไหมแล้วมันไม่ได้แบบล้มพี่แตงมันไม่ได้ถ่วงขนาดนั้นน่ารักมากสีเทา
เข็มกัดมุก
ใช่สีเทา
เป็นมุกทองอะไหล่ทอง
ค่ะหมดแล้วมาเลยนะคะแล้วก็บางพุงไม่ลอยไม่เหินข้างหลังจะมีความยาวกว่าข้างหน้านิดนึง
ค่ะ
แม่ใส่เถอะ
สวยเลย
สวยแล้วดูแหมฉากหลังเรารู้สึกเป็นคนสวยเลยเนาะ ละมุนมาก
อยู่ในทุ่งดอกไม้
ไปคาเฟ่เออจ้าค่ะเออ
อุ๊ยชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ
เหมาะกับพี่แตงพี่แตงเห็นไหมล่ะตั้งแต่ชุดสีแดงทองละ
เออ เหมาะทุกชุด
มาถึงชมพูมาถึงลูกเขาลูกคุณนายไง
เหมาะคุณทุกชุด
เห็นไหมเออ
เหมาะ
แล้วดูนะพี่แตงเขาทำผมเรียบๆเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้ต้องทำอะไรเวอร์เยอะเวอร์เลยเนาะเก็บเรียบๆใส่จิวเวลรี่นู่นนี่นั่นสวยละเพราะว่าชุดส่งหน้า
ค่ะ นี่หน้าส่งผม
<laughs>
ผมส่งตัว
ตัวส่งของ
ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการสดยามค่ำคืนนะ
โอเคตัวสุดท้าย ค่ะ
สามารถช้อปปิ้งได้อีเวนต์ของเราจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมกับรายการสดนะ
อุ้ยเหลือเวลาแป๊บเดียว
อาจจะต้องรีบกันไปเพราะว่าของแถมเราจัดเต็มมากวันนี้ซื้อ2แถม1นะคะแล้วก็ตัวนี้เหลือแค่ตัวเดียวเหรอคะ
สีเทา
สีเทาหรือสีตัวเดียวหรือ
1,790
อีกหนึ่งตัว
อ่ะไปนู้นก็ได้
สีเขียวเอามานี่ก็ได้ค่ะสีเขียว
ค่ะมา ต้องสีเขียวก็เหลือ
1 ตัว
1 ตัวค่ะ
สีละ1ตัวสุดท้าย ตัวที่แตงใส่อยู่ก็1ตัวสุดท้ายสำหรับเสื้อค่ะ
เขียว
1,790 บาทเดรสเพิ่มตังค์อีก
ค่ะ
1,100 2,790 บาทนะคะแต่ว่าด้วยความที่ลายแล้วก็ผ้าพลีทเนี่ยเป็นผ้าที่ใช้ปริมาณเยอะ
ว้าว ใช่มันคือมันต้องใช้เยอะใช่ป่ะพี่แต่แล้วมันก็อัดพริกเข้ามา
ใช่เพราะว่าเราดึงเห็นไหม
สองเท่า
เราดึงเห็นไหมคุณผู้ชมผ้าจำนวนมาก
ตัวนั้นคุ้มจังเนาะ
จริง
สีทองอ่ะ สวยอ่ะ
ตัวนี้สวยใส่แบบคุณนายมาก
แต่เมื่อกี้ อันนี้ก็จะพอดี ที่พี่แตงใส่สีชมพูเนี้ยก็สวย
ค่ะ และแต่ลูกค้าชอบแบบว่าถ้าชอบสีสดๆก็สองสีนี้ได้
ชมพูเขียว
สองสีนี้ได้แต่ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าอยากได้สีสบายๆใส่ได้ตลอดก็ ชุดนี้
สีเหลือตัวเดียวแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
สีครีมแบบจะเรียกว่ายังไงนะมันมีความ butter เข้ามาวานิลาเข้ามา ใส่ได้ทุกสีผิวพี่แตงจะเป็นผิวแบบน้ำผึ้งสวยๆสีเขียวหมดแล้วเหรออ้าว
โซเอาค่ะเก็บค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูเตรียมส่งให้เลยนะคะคุณพี่จ๋าไม่รับเทาไปด้วยเหรอ เอาเทาไปอีกตัวได้กระเป๋าด้วยนะ
หรือว่าถ้าอยากได้เดรสคุณผู้ชม ก็ช้อปปิ้งเดรสได้
เอาเด็กกับเสื้อ2ชิ้นวันนี้จริงๆอ่ะด้วยราคาเราเหมือนจะปรับลงมาอีกนิดนึงด้วยนะ
ค่ะจากราคาเปิดตัว
ใช่ก็แบบลดราคาให้นิดๆหน่อยๆอย่างนี้จะได้สนุกกับการช้อปปิ้งนะคะอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะคุณผู้ชม
เนี่ยคุณผู้ชม
มันสวยทุกตัวเลยเนาะ
จริง
โอ้
เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
สวยทุกสีอะ เนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมชอบแบบสีแบบว่าผู้ดีผู้ดีหน่อยตัวที่แตงใส่อยู่งานเดรสใครตามหา pleats ที่เป็นงานเดรสที่ต้องใช้คำว่าไม่ใช่ pleats แบบเดิมๆที่ไม่ใช่
ค่ะ
pleats แบบเดิมๆ
ใช่
ก็แนะนำเลยตอนนี้เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วประมาณ3นาทีสุดท้ายอยากให้รีบช้อปปิ้งกันไปนะคะแล้วเราให้คุณผู้ชม เราให้คุณผู้ชมได้ดูครบแล้วเนาะครบทุก item แล้วทีเนี้ยชอบ item ไหนคือช้อปปิ้งก่อนเลยเพราะว่าถ้าช้าอาจจะหมดเมื่อกี้บาง item ก็หมดไปแล้วและบางสีก็หมดไปแล้วอย่างตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสวยทั้งสองสีแต่เหลือสีละตัวเท่านั้น ส้ม1ตัวค่ะน้ำเงิน1ตัวเมื่อกี้เบลลี่ใส่น้ำเงินให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะให้ใส่ดูสีส้มให้ดูสีส้มใส่แล้วสวยมาก 1,590 บาทสำหรับตัวนี้สำหรับโทนเฉดสีส้มคุณผู้ชมคะตัวนี้ความสวยคือว่า1เป็นทรงที่ลูกค้าบ้านเราชอบแล้วคือคลาสสิกตลอดกาล2ลายใหม่ๆต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าบางท่านอาจจะเคยซื้อสไตล์แบบนี้แต่เคยเห็นนะสไตล์แบบนี้แต่ว่าก็จะเป็นแบบลายเรียบไม่มีลวดลาย
ใช่ ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นลายแบบใหม่ๆที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ชื่นชอบงานพลีทสีส้มสวยมากใส่แล้วขาวมาก
เปลี่ยนชื่อแล้วนะจากน้องเบลเป็นน้องน้ำส้ม
ใส่แล้วขาวมาก ตัวนี้ใส่แล้วอ่ะเป็นคุณแม่ใส่แฟร์มากขึ้นนะ
<laughs> เฮ้ยสวยมากพี่แตงเห็นไหมสีส้มหยิบโทรศัพท์เลยค่ะ
ตัวนี้สวยเลย ค่ะ
ตัวเดียว 1,590 จ้า
ถูกกลายเป็นคุณแม่สายแฟร์สมมติใส่นะ
นี่
สายแฟชั่นมากขึ้นเป็นคนที่แต่งตัวเก่งมากขึ้นทั้งจริงๆไม่ได้ใส่อะไรนะจริงๆเป็นใส่เสื้อแบบเสื้อเบลาส์ธรรมดานะ
อุ้ยตรงนี้มันน่ารักอะ ค่ะ เออ ไม่ได้ใส่อะไรเลย
แต่ว่ากลายเป็นคนที่แต่งตัวเก่งขึ้น
ใช
สำหรั่บโทนเฉดสีนี้ใส่กางเกงขาวใส่กางเกงที่ช้อปปิ้งไปกับช่องเรากางเกงยีนทรงกระบอกทรงกระเจ้าได้หมดเลยอาริกิใส่คู่กันได้หมดเลย
เพราะมัน ได้เลยอะไรกี่ก็ได้คุณผู้ชมนี่ให้ดูกันแล้วลายมันเป็นแบบเข้าใจง่ายอ่ะเป็นแบบดอกจิกเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกแล้วนะสีส้มอ่ะมันขายดีมากมันสวยมากเข้ากันใช่ไหม
ค่ะ เข้าได้
เข้าใช่ไหมโอเค
เพราะบางทีลูกค้าบางท่านรู้สึกว่าเบื่อกับการที่ว่าใส่ข้างบนเป็นไทย
<chuckles> อ๋อหรือ
ร้อน
ใช่ไหมหรือ
บางทีไทยมันร้อน
สีเทากับเขียวเมื่อกี้ก็เข้าเนาะ
ใช่
เออสีเอ
บางทีไทยมันร้อนก็จะเป็นข้างล่างไทยเป็นผ้าไหมข้างบนก็จะเป็นผ้าที่สวมใส่สบายมากขึ้นเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนแบบนี้ก็ได้
ใช่ ค่ะ ใช่ ตัวนี้เถอะ ตัวนี้เลยเนาะถูกสุดแล้วในวันเนี้ย ใช่ค่ะ <chuckles>
1,590 ถูกสุดในคอลเลกชันนี้แล้ว
ใช่
1,590 บาทนะคุณผู้ชมอ่ะ
ไม่ซื้อไหวเหรอ
ไม่ซื้อจะไหวเหรอจะไหวไหมนี่
<laughs>
แล้วงานพลีทก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวงานพลีทนะคุณผู้ชมนะว่าพลีทก็จะมีหลากหลายแบบบางคนบอกว่าพลีทจะมีเกรดนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะพลีทมีหลากหลายเกรดมากนะคะพลีทเกรดเล็กพลีทเกรดใหญ่การอัดพลีททุกอย่างการตัดเย็บขอบนะคะความพรีเมียมของตัวงานวันนี้มาที่ช่องเราได้พลีทที่มีความพรีเมียมแน่นอนกับราคาเบาๆ
โอ้ย 3 นาที ค่ะ ข้างหลัง อือหือ ค่ะ ดูแขน นี่
1,590 บาทสำหรับตัวนี้
จาก 3,000
โอ้โห
ก็คือซื้อ 2ตัวยังเหมือน1แถม1เลยแขนไม่ต้องกลัวนะคะเผื่อลูกค้าแบบไซส์ใหญ่เนาะก็แบบขยายได้
ค่ะ แน่นไหมอึดอัดไหม
จ๋า
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่นไม่อึดอัดนะคุณผู้ชมนะตอนนี้2นาทีสุดท้ายค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
อยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถช้อปปิ้งได้
ใช่
ฉันที่ใส่ตัวนี้ก็ยังดูเป็นคุณนายอยู่
อ่ะ ก็ยังชอบใช่ไหมพี่แตงก็แบบดูเข้ากับพี่แตงนะ
เอาจริงนะ ในวัยแบบว่าถ้าสมมติว่าวัยแบบวัยคุณแม่อะไรเงี้ยก็ใส่นะ
ก็ใส่
ดูหรูนะ
เพราะว่าพี่แตงจะชอบแบบทานข้าวโรงแรมอะไรอย่างงี้ทานแบบ สเต็กเนื้อจิบวงจิบ <chuckles> พูดได้ใช่ไหมตอนเนี้ยจิบวงจิบไวน์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ จิบได้เดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดแล้วจิบได้เดี๋ยวคืนนี้จิบ
<laughs>
เพราะว่าจิบวันทำงานรู้สึกว่าไม่โอเค
นะ ไม่ได้เนาะ
ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ร่างกายอ่อนแอ
<laughs> อายุเหรอ
อายุ
อายุเยอะ
แต่วันนี้จิบได้เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด
พรุ่งนี้หยุด
ใช่
อ่ะเดี๋ยวใส่ชุดเนี้ยไปนั่งจิบที่บ้าน
จิบแล้วก็ดู Netflix อ๋อมาดู Netflix ไม่ได้ชุดสวยต้องออกจากบ้านสิ ลืมไป
<laughs> ใช่ไหมไปแบบไปสวยๆ happy มีความสุขนี่คือความสุขของผู้หญิงเรา
ค่ะ
ได้แต่งตัวได้ไปพบปะเพื่อนๆถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลนะคะตัวเดียวนะตัวสุดท้ายที่พี่แตงใส่
ค่ะ
free size รอบอกไม่เกิน70 2,790
อุ้ยนี่คุณผู้ชมดูรอบอก
เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องกังวลเนี่ยรอบอกแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะบางนะคะเราแถมซับในให้1ตัวข้างในจะเป็นเดรสให้1ตัวไปเลยฟรีๆก็จะใส่แล้วแต่ว่าพอเห็นซับในก็เก๋ดีนะ
เอ อ ค่ะ จริง
เนี่ยสวยดี
มันก็ดูโปร่งดูแบบ
ใช่
ดูไม่อึดอัดใช่ดูไม่ตันนะคะ
ดูไม่ตันดี คอกำลังดีค่ะ
ค่ะ
ใส่สร้อยแบบนี้ก็ได้แขนส่วยเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเรียบหน่อยเพิ่มบริเวณแขน
ใช น่ารักเนี่ยมันคือกิมมิคก็คือตรงแขนตรงนี้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวว่าจะ
ชุดนี้คุณนายเลย
ใช่สีดี
คือไปไหนมาไหนคนต้องมองโอ้โหคุณนายมาละเดินมาเอง
ตอนแรกก็ชอบพี่แตงใส่ชมพูแต่แบบถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยกล้าใส่สีสดๆก็เลือกสีนี้ไปหรือสีเทาหรือสีเขียวแต่ถ้าแบบอยากเป็นคนที่ทันสมัยในยุคนี้
สด นี้ ค่ะ
ส้มและน้ำเงินนี้เลยค่ะ
ได้เลย
1,590 เท่านั้นถือกระเป๋ามาทำไม2ชิ้นรับเพิ่มกระเป๋าน่ารักน่ารักด้วยวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเนาะพี่แตงที่ช้อปปิ้งขอบคุณพี่แตงด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บิบี้โคโค่ค่ะ
ลูกค้าใหม่ฟังทางนี้ช็อปสนุกสุดหรรษากับโปรลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ช็อป 1,000 บาท ลดทันที 100 บาท และรับคูปองส่วนลด 400 บาท ไว้ใช้ในเดือนถัดไป 1-31 กรกฎาคมนี้
Buy two get one day วันแห่งการช็อปสนั่น ถูกใจกับโปร Buy two get one free ช็อปสินค้า 2 ชิ้น แถมฟรี 1 ชิ้น ในทุกชั่วโมงสด Marvel Lucia Pearl Digo Coffee บิลลีน และอื่นๆ อีกมาก 22 กรกฎาคมนี้
จากโชว์ Shop Channel ในทีวีที่คุณคุ้นเคย วันนี้เพิ่มช่องทางใหม่ ให้คุณชมและช็อปสินค้าคุณภาพดีจาก Shop Channel ได้ในแอป Big X Show Big X Show เพิ่มความสะดวกในการชมและช็อปสินค้าคุณภาพดีจาก Shop Channel ได้ทุกที่ทุกเวลา โหลดแอปพลิเคชัน Big X Show ได้แล้ววันนี้
ช็อปสนุกทุกช่องทางกับ Shop Channel
เบกกี้รัสเซล เสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาว ผ่าคอหน้า ติดกระดุม ผ้าแจ็คกาด burnout ชีฟองลายดอกไม้ เสริมกระเป๋าที่หน้าอก มาพร้อมเสื้อตัวในผ้ายืดใส่สบาย 24 กรกฎาคมนี้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของนาทีทองนะคะ Pop Up Value วันนี้ค่ะ เรามีสินค้าราคาพิเศษ เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการทาโลชั่นแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แค่การบำรุงผิวแล้ว แต่ว่ายังให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น เพราะว่าแน่นอนเมืองไทยนะคะ สภาพอากาศร้อนชื้นเนาะเราก็อยากได้ตัวช่วยอะไรที่นอกจากจะบำรุงผิวแล้ว มอบความเย็นให้กับคุณได้ทุกที่ทุกเวลาเดี๋ยวมาชมตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้นาทีทองของเราเป็นสินค้าอะไรค่ะ วันนี้นะคะสำหรับโลชั่นนะคะที่นำมาฝากกันค่ะรหัส 141158 ค่ะ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่าบิลลีนสำหรับแบรนด์นี้นะคะเป็นโลชั่นนะคะที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะในการบำรุงผิว เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวและไม่พอ เขามีตัว Body Fresh นะคะที่ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกเย็นสดชื่นด้วยค่ะ และวันนี้มากันนะคะเป็นขวดปั๊มขนาด 120 มิลลิลิตร จัดเป็นเซตให้คุณนะคะ 4 ขวดในราคาปกติ 1,800 ลดเกือบ 50% เหลือ 990 บาท นอกจากนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้า 2 เซตวันนี้ รับฟรีนะคะ เป็นเดรสมูลค่า 990 บาทฟรี 1 ตัวด้วย คละสีคละไซส์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นโทรให้ทันวันนี้วันเดียวนะคะ ที่เราจะแถมให้กับของแถมดีๆค่ะ 021234999 และนี่ก็คือชุดเดรสที่เราแถมให้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นชุดเดรสนะคะแบบ free size ใส่สบาย แล้วก็ยังมีนะคะถึง 3 สีด้วยกันนะคะ คละไปนะคุณผู้ชมสำหรับอันนี้จะเป็นสินค้าที่แถมเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันอื่นซื้อ 10 เซตก็ไม่แถม แต่วันนี้ซื้อ 2 เซตรับของแถมดีๆไปในชั่วโมงนี้เลยค่ะ ส่วนชั่วโมงนี้นะคะจะอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ ตัวแทนจากแบรนด์ของบิลลีนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าโลชั่นตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ พร้อมแล้วขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราคุณอูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับความเย็นสดชื่น
เย็นสดชื่น เย็นสบายผิวด้วย คือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโลชั่นที่มากกว่าโลชั่น
ค่ะ
เป็นโลชั่นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่เอาบัวหิมะมาทำเป็นโลชั่น
อ๋อบัวหิมะที่ปกติแล้วเนี่ย
บัวหิมะ
เวลาเขามีแผลผุพองน้ำร้อนลวกไฟไหม้เอามาทาแล้วมันจะรู้สึกเย็น
ค่ะ ใช่ เอามาทา ใช่ แล้วจริงๆ แล้วมันเย็นตั้งแต่ในครั้งแรกนะคะพอกดมาปุ๊บ มันหอมเย็นหอมโล่งจมูกและที่สำคัญก็คือมันช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหรือแม้แต่กระทั่งบางทีอย่างอูเองเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้านเลยอย่างพ่อบ้านหลายๆบ้านชอบออกรอบตีกอล์ฟนะคะเจอแดดไม่เกรียมจากแสงแดดตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีหรือแม้กระทั่งแม่บ้านอย่างเราบางทีอะค่ะเป็นไหมคะอยู่ห้องแอร์เยอะๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บางทีมันจะมีอากาศแบบ feel ประมาณจมูกตัน
ฟึดฟัดเนาะอืม
ฟึดฟัดฟึดฟัดนะคะหรือว่าลูกชายอย่างเงี้ยตื่นมาน้ำมูกไหลละ
อืม
ทีนี้บางครั้งบางทีเราก็ต้องมีเบรกบ้างแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าพักแอร์ไปปุ๊บว้าอากาศร้อนว้ายร้อนมาก
ค่ะ ร้อนเหนียวตัว
ใช่ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะวิธีการคือเขย่าก่อนเลยนะคะ
อือหือ
นางพญาบัวหิมะพันปีเนี่ยคือเขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นพืชที่มีแบบอายุยืนนะคะเพราะฉะนั้นต้องเขย่าปลุกเขานิดนึงแล้ววิธีการใช้แค่เท่าเมล็ดถั่วเขียว
อ่า แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะแบบ ดมสูดไปตามส่วนต่างๆของร่างกายหรือบางคนเลือดลมไม่ดีก็สามารถทาได้
ค่ะ เนี่ยคือเวลาใช้อ่ะบีบออกมาเท่าเมล็ดถั่วเพราะฉะนั้นนะประหยัดมากเลยอ่ะ1ขวดเนี่ยปริมาณนะคะถึง120
เนี่ยค่ะ เมล็ดถั่วเขียวเลย
ml นะคะขวดหนึ่งใช้ได้นานหรือว่าคุณจะเอาไปเป็นหัวเชื้อในการผสมกับโลชั่นอื่นๆที่บ้านก็ได้นี
ค่ะ ได้เลย่ค่ะตัวนี้
นะคะคือนอกจากจะบำรุงผิวแล้วย้ำเลยว่าความแตกต่างคือให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นซึ่งไอ้นวัตกรรมเนี่ยคุณผู้ชมมันกำลังคิดเลยนะเห็นแบบว่าแขกบ้านแขกเมืองเนาะคนญี่ปุ่นคนต่างชาติเวลามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะหาตัวช่วยอะไรที่เป็นแบบว่าเย็นๆอย่างแป้งเย็นบ้างนะคะหรือว่าสเปรย์เย็นบ้างแต่ไอ้พวกนั้นมันไม่ได้บำรุงผิวแต่อันเนี้ยบำรุงผิวด้วยและให้ความรู้สึกเย็นซึ่งความเย็นนั้นมาจากตัวบัวหิมะ
ค่ะ ค่ะ เย็นๆค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ตัวบัวหิมะคือจริงๆแล้วตามตำรับโบราณเชื่อเหลือเกินเวลาแม่ๆหรือเวลาคุณผู้หญิงไปประเทศจีน
ค่ะ อืม
ไปต่างประเทศก็จะแบบเหมากลับมาเลยเพราะว่าบัวหิมะเขามีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยแบบนับพันนับหมื่นปีเขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่บริเวณเทือกเขาเทียนซาน
ค่ะ อื
ซึ่งเป็นความสูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่ใช่แค่1,000
ม
ฟุต 2,000 ฟุตต้องประมาณ
ค่ะ
3,000 5,000 ฟุตเลยแล้วก็ต้องเป็นจุดที่เยือกแข็งมาก
อือหือ
แล้วเขาจะขึ้นตามโขดหินตามซอกตามหลืบคือขึ้นยากมากหายากราคาสูง
อืม ค่ะ
แล้วสรรพคุณก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้บัวหิมะฤทธิ์เย็น
อืม
ปรับสมดุลร่างกายได้ดีแต่มากไปมากกว่านั้นก็คือคนจีนสมัยโบราณเวลาแบบฮองเฮา
อืม
ฮ่องเต้เริ่มรู้สึกว่ากลิ้วแล้วเริ่มรู้สึกว่าเครียดกุมขมับแล้วก็จะมีขันทีหรือนางหน้าห้องเขาก็จะคอยพกบัวหิมะเนี่ยแหละแล้วก็ไปทาตามจุดชีพจรต่างๆให้รู้สึกถึงความเย็นไปปรับสมดุลผิวแม้กระทั่งแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกผิวตกกระอากาศแบบร้อนเผาๆๆเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้สรรพคุณตอบโจทย์มาก
อือหือ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ
อือหือ
นอกจากตัวบัวหิมะแล้วนะคะตัวบิวลีนยังใส่ไปด้วยในส่วนของไพลสด
อืม
ไพลสดเนี่ยช่วยคลายเส้นลดอาการอักเสบนะคะนอกจากนั้นผดผื่นคันต่างๆก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเพราะเมืองไทยร้อนชื้นนะคะบางทีพอ่ร้อนฉ่ำเหงื่อปุ๊บผดมาละใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ อืม ใช ค่ะ
อีกหนึ่งตัวน้ำมันเมล็ดละหุ่งตัวนี้มีฤทธิ์พิเศษมากเลยก็คือลดอาการอักเสบของผิว
ค่ะ
รู้สึกถึงความไหม้เกรียมของแสงแดดอุ๊กบอกได้เลยว่าบิวลีนตอบโจทย์มาก
โอ้โหเนี่ยนะคุณผู้ชมแทนที่ว่าอากาศร้อนเราจะมาทาแป้งเย็นแป้งเย็นน่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเย็นค่ะแต่ว่าด้วยความเป็นแป้งเนาะมันจะทำให้ผิวแห้ง
ค่ะ เลอะเทอะด้วย
ใช่ไหมคะเปื้อนเสื้อผ้านะคะบางทีใส่ชุดสีดำอย่างเงี้ยทาไม่ได้เลยนะแป้งเลอะหมดเลยไป่นั่งตามเบาะตามโซฟาอะไรก็เลอะเปื้อนไปหมด
ใช่ค่ะ เปื้อน ใช คือขาวไปหมดแล้วมันจะเย็นแค่แป๊บเดียว
อ๋อ
เย็นแค่ประมาณแบบ5 นาทีหายเย็นแล้วก็ต้องทาทั้งวันแล้วมันเป็นคราบด้วยบางครั้งบางทีแต่ตัวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทา1ครั้งนะคะนอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้วมันจะเย็นยาวนานถึง4 ชั่วโมงแล้วกลิ่นของเขาอะค่ะต้องบอกเลยว่าหอมหรูหอมแพงหอม
ค่ะ โอ้
luxury มากวิธีการก็คือตรงไหนก็ตามแต่ที่บางครั้งบางทีหลายๆคนนะคะพออายุเริ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อูเองจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะพอแตะเลข4ปุ๊บเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดีทาตัวนี้ได้มันร้อนวูบวาบแล้วมันทำให้พานอารมณ์หงุดหงิดด้วยตัวนี้สามารถทาปรับสมดุลผิวได้นะคะมันจะทำให้แบบเหมือนแบบเลือดลมหยินหยางเนี่ยมันแบบเลือดลมไหลเวียนดีมากยิ่งขึ้นีพลังชีก็รู้สึกว่าจะถ่ายเทดีมากยิ่งขึ้น
ร้อนวูบวาบเนาะ ค่ะ ไหลเวียนด ค่ะ
อาการปวดตึงตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ดีขึ้นที่สำคัญคือมันหอมหรูหอมแพงหอม luxury หอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบิวลี
นี่นะคะเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการทาโลชั่นเลยซึ่งมีลูกค้าของบิวลีนเนี่ยใช้กันอยู่หลายท่านเลย
ค่ะ ใช
นะคะก็มีแบบว่า
่
confirm กลับมาว่าใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นมันสบายผิวจริงๆคือแทนที่จะทาแป้งเย็นที่ทาแล้วเนี่ยนะคะอาจจะทำให้ผิวแห้งได้แต่อันนี้มันมีสารสกัดนะคะที่เป็นสมุนไพรแล้วก็บำรุงผิวทองจะไม่ได้ราคานี้
ค่ะ ไม่ได้ราคานี้
นะคะอันนี้990 บาทรหัส141158คุณได้ไป4ขวดหารออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมตกขวดละแค่200กว่าบาทเท่านั้นและปริมาณ120 ml อันนี้หูใช้ยาวกันยันลูกบวชเลยนะคะเพราะว่าใช้ทีนึงเนี่ยบีบออกมาแค่เท่าเมล็ดถั่วเท่านั้นเองนะคะแล้วก็วันนี้ถ้าซื้อ2เซตพิเศษนะคะวันนี้วันเดียวย้ำว่าให้แค่วันนี้วันเดียวลูกค้าซื้อ2เซตรับฟรีนะคะเป็นชุดเดรสมูลค่า990
ใช่ใช่
บาท free size 1 2 3 4 9 9 9 ย้ำว่านี่คือมิติใหม่ของการทาโลชั่นเพราะเขาไม่ใช่แค่บำรุงผิว
ค่ะ
แต่ให้ความรู้สึกเย็นสบายผิวโดยที่คุณไม่ต้องไปทาแป้งเย็นคือบางคน่เนี่ยนะทาโลชั่นเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งทาแป้งเย็นอีกแล้วก็ต้องมานั่งแบบเป่าพัดลมอีกนะคะแต่อันนี้คือทาโลชั่นอย่างเดียวเลยจบเลย
ใช ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จบเลยตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าบัวหิมะจริงๆแล้วมันจะมีช่วงปี 2533 คุณจอยเคยได้ยินข่าวไหมคะยุคนั้นเนี่ยตอนนั้นอุก็ยังเด็กอยู่นะคุณพ่อคุณแม่จะได้ยินข่าวรถแก๊สระเบิดตกเพชรบุรีใช่ถนนเพชรบุรีแล้วก็คนได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับเรื่องของแบบผิวหนัง
รถแก๊สใช่ไหมที่เพชรบุรี ผุพอง
พุพอง
โดนไฟลวก
ใช่ไฟลวกไฟไหม้แผลพุพองน้ำร้อนลวกอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าทางการจีนทางประเทศจีน
เขาส่งบัวหิมะมา
เขาส่งบัวหิมะมาให้
โอ้โห
ซึ่งพอส่งบัวหิมะปรากฏว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุในวันนั้นเนี่ยพอเอาบัวหิมะมาทาที่ผิวปรากฏว่าแผลพุพองน้ำร้อนลวกแผลไฟไหม้ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นนับตั้งแต่ปี
ค่ะ